วันนี้เราคุยกันตรงๆนะครับ อยากถามอะไรถามได้นะครับคำถามต่อไปเชิญเลยครับ
การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าครับ
เออเป็นอันตรายหรือเปล่าครับคุณหมอ
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับบาปไหมไม่บาปครับ
ไม่ผิด ไม่บาป
ถูกต้องตามหลักวิชาการไหมถูกต้องครับ
ถูกต้อง
จะบอกไม่ถูกต้องได้ไงในเมื่อสิทธิทางเพศเขาประกาศมาแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับนานแล้วแต่บางทีเราไม่เคยรู้
ครับ
สิทธิทางเพศบ่งบอกว่า
ว่าอะไรครับ
บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีสิทธิที่จะกระทำต่อตนเองเพื่อตอบสนองต่ออารมณ์เพศซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อ่า อ๋อ
ถ้าการกระทำอันนั้นไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ
ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ครับ
และไม่ได้ทำในที่สาธารณะ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ก็เป็นสิทธิ์เห็นไหมครับแต่จะมีอันต่อว่าไอ้ที่เขาบอกว่าต้องเป็นไปตามธรรมชาติและไม่เกิดอันตรายใช่ไหมครับก็น้องผู้ชายชอบถาม
ครับผม ครับ ครับ
อาจารย์หมอครับถ้าเกิดสักสัปดาห์ละสองครั้งเอาสามครั้งเป็นไรไหมครับ
ครับ เป็นไรไหมครับ
ผมบอกว่าหนุ่มๆก็คงไม่เป็นอะไรมั้ง
เออ
นะเขาก็ถามต่อสัปดาห์ละห้าครั้ง
อ่าก็คือเกือบ
จะมากไปไหมคุณหมอ ถ้าเกิดมันเป็นเด็กๆมันฮอร์โมนเยอะก็โอเค
ครับ
สัปดาห์ละเจ็ดครั้งเราก็ชัก
ทุกวันละวันละครั้งเลย
ทุกวันละแล้วเราก็เริ่มก็ยังพอไหวแล้วถ้าเกิดวันละสามครั้งแล้วคุณหมอ
<laughs> เช้ากลางวันเย็นเหรอครับคุณหมอ
เออผมก็ตอบว่าน้องๆครับน้องว่างงานมากไงครับไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอครับไอ้ที่มันดีๆกว่านั้นน่ะ พูดง่ายๆก็คือทำพอประมาณนะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดทำจนหมกมุ่นหนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียนสุขภาพมันก็ทรุดโทรมนะครับโอเคครับ
ครับผม <laughs> ครับผม อ๋อนะฮะอ้าวโอเคเข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทำได้นะครับอย่าทำในที่สาธารณะเท่านั้นนะครับอย่าให้อันตรายนะครับ